สวัสดีครับ เจอกับไอซ์กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ไอซ์จะพามาดูเบื้องหลังของกองถ่ายเรื่อง มะนาวต่างดุดยัยมนุษย์ต่างดาวครับผมพร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมไปชมกันเลยครับ
แล้วเอามือพาดไปข้างหลัง
ตื่ดึดตื่ดึด
เดี๋ยวแล้วทำไม
The power
ทำไมแต่งตัวอย่างเงี้ย
เฮ้ยมันเป็นแฟชั่น
อ่า
มันเป็น the fashion
แต่ชื่อเรื่องดูเป็นแบบว่าต่างดาวมากเลยนะ
ผมอะต่างดาว ไม่น่าจะใช่ต่าง ทรงทรงต่างดาวชัด
อ่ามาดูกันนะคะว่าชื่อเรื่องเป็นต่างดาวขนาดนี้ทำไมพี่ไอซ์ถึงแต่งตัวแบบนี้นะคะ
ใช่
อย่าลืมติดตามชมนะคะ
ๆเป็นแนวแบบแฟชั่น
นี่
ไม่ไม่ไม่ไรมันเป็นแบบแต่งตัวแฟชั่นต่างดาวไง
คนละดาว
ดาวบันดอน
ออกงั้นตามสบายเถอะฉันไปก่อนนะปุ๊บกำลังเบี่ยงตัวอิงฟ้าลุกขึ้นจับไหล่เลย เอ้ยมือนู้นดิเปิดโทรศัพท์อ่าอย่างนี้นะอ่าห้าสี่ สามสอง
งั้นตามสบายเถอะฉันไปก่อนนะ
ครับเดี๋ยวก่อนสิ ครับเข้าอิงฟ้านะเข้านี่นะ ก็ถ้าโกรธนั่นแค่อีกเรื่องเอาไงสีหน้าเหนือกว่านะมา record แล้วพี่ไอ้ก็เออตามมา แต่บอกไว้ก่อนนะ ว่าการอยู่แบบอย่าเพิ่งไปไอ้ชะงักแล้วก็ แล้วก็หันแกแล้วก็มาดูโทรศัพท์เนี้ยลูก ดูที่ตรงนี้นะดูที่ก้มดูที่โทรศัพท์นะ เสร็จปุ๊บนี่เธอเป็นตัวอะไรอ่ะ
นะคะนางเอกของเรา
ผีเหรอ
ผีบ้าเลย
ทำไมนางเอกของเราต้องใส่หน้าอย่างนี้ต้องรอดูนะคะเรื่องนี้
อะไรนะ
ฉันเป็นคน
ฉันเป็นคนนะไม่เหมือน
อ๋อมันต้องเป็นอย่างนี้เว้ย
เล่นเล่นแค่ฝั่งฝั่งฟ้า
น่าตกใจนะยังไงนะคะพี่ไอ สะดุ้ง
แล้วก็เอาผ้าออกเอาที่นี่คุมตัว
รอหนึ่งที
เดี๋ยวพี่ยิงไปสี่สามสอง
ไปสิ
ครับมาเลยเพื่อนนะมาทำลายนี่แหละ เอา
ตอนหัวคอหัน
ตัวก่อนไหมเพื่อน ได้เอาตัวก็เอาผ้าคลุมหัว
ขอคาถาไล่ยุงอีกที
ไม่น่าจะช่วยฮะขอคาถาใหม่แล้วกัน
ไปหมดแล้ว
โอมสิงขะ ยุงมาละอาย
ซุง
สะลาอายไป
ยุงมาละไอ
ยุงละอายสะละอายไปเฮ้ย
เฮ้ย
ยุงมา
แล้วก็บิดคอทางเดิม
อย่าหากัดชู จงหายไป
เด็กๆ เดี๋ยวตอนที่เล่น master หลักอ่ะ เด็กๆ พยายามเล่นให้เกาะให้อยู่ในบทเดิมไหมลูก
ครับผม
ไม่งั้นเดี๋ยวมันตัดไม่ได้ เฮ้ยจริงๆกับเพื่อน แล้วคัดเลย แค่นี้นะ ฉันรอนายฉันล้อนายเล่นน่ะฉันแค่อยากตามหานะฉันแค่อยากตามนายมา ฉันแค่อยากตามนายไปเฉยๆอย่างนี้นะลูก record ห้าสี่สามสอง โอ๊ยโอ้โห อะไรเงี้ยนะโอเค
เรียกออกมาเลย
ไม่มีที่ยืนแปะ
เฟรมตรง
ไม่จำเป็น
ห้าสี่สาม
จะซ่อนของวิดีโอไว้คนเดียว แบบนี้ทำงานสองเท่าน่าจะน้อยไปด้วยซ้ำแต่ฉันเห็นว่าแกเนี่ยทำงานกับฉันมานาน
ไม่ว่าอะไร
ที่เหมือนมองแล้วพี่ก็ทำหน้าแบบเหมือนเจ้าพ่อมองแบบอะไรครับเนี่ยนี่ผมดูละครสั้นอยู่
ช่องไหน
เอาเกิดอีกแล้วเอาดังอีกแล้ว
ที่พระเอกกับนางเอกช่วยเหลือเออพระเอกช่วยนางเอกเหรอครับเนี่ย
ดังทุกคลิปเลย
แอนผมเสียเวลามากนะที่มาหาคุณเนี่ยคุณรู้ไหมว่าเงินในกระเป๋าผมเนี่ยเยอะแค่ไหน คุณทำให้ผมเสียเวลาอะไรอย่างนี้นะ
ที่จริงแล้วผมคือ
กำลังมองกำลังมองตากันอยู่แล้วพระเอกนางเอกนะพี่ดีมมองเลยนะแล้วก็แบบเอียงหัวอิงฟ้ามาทำหน้าที่ของมันไป
ปล่อยให้ อิงฟ้าทำหน้าที่ของมันไปแล้วฉันจะบอกว่าพ่อแม่แกอยู่ที่ไหนดีไหม
อ่าเลยพี่ไอซ์คือน้ำลายนะ
ตัวดี
เฮ้ยไม่เอา ทำแบบกลืนไม่เข้าคายไม่ออกอ่ะแล้วก็เทียบไว้ให้ด้วยนะโอเคแบบสำรอกเหมือนมันชนคออ่ะมา ก่อนนะครับ
โอ้ยวันนี้ได้ยิ้มแล้วเว้ย ตลกตลกได้ตลกอ่ะ
สี่
ตลกพี่ไอ
สาม เดี๋ยวพี่ได้ insert เอวเลย
แม่แม่พ่อแม่พ่อแม่พ่อแม่
ก่อนนะยืนที่เดิม มาจาก record นะครับ
พอพอพออะไรนะพี่พอหนึ่งแล้วก็หันไปเลยใช่ไหม
ใช่ กำลังพึ่มพึ่มอยู่นี้แล้วก็หนึ่งพอพี่ห้าสี่สามสองนับหนึ่งสองแล้วหันเลยเป็นสองนะมาห้า ล่องตรงนี้นะตรงพี่เก้านะแบบ Men in Black นะครับ
เมนแบล็ค
ปีครับ อ่าพี่ดิม เข้ามาแล้วก็โชว์มายากลนะหนึ่งคนอ่ะ ห้าสี่ ได้ไหนล่ะมนุษย์ต่างดาวของฉัน
บังท้ายบังท้ายตรงนี้ ง้างมาฟุตลงต่อยไปแล้วหยุด โอเคแล้วหยุดตรงนี้เลยนะ ห้าสี่สามลองลองดูฟื้นต่อยมาหยุดอ่าตรงนี้เลยอยากได้บัตรครั้งนี้โอเค มา
record อันนี้ insert แต่ละคนหยุดนะครับ ห้าสี่สามสอง
เต้น twerk จนกว่าเอวจะเคล็ด
เฮ้ย เฮ้ย เป็นไร เฮ้ย เฮ้ย ครับ
ก็คือแบบ twerk กันหมดเลย
มา
ก็คือต้องรอดูในเรื่องแล้วนะคะซีนนี้ ว่าทำไมถึงต้อง twerk กันนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปเบื้องหลังวันนี้สนุกกันหรือเปล่าครับถ้าสนุกนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และก็คอมเมนต์อย่าลืมนะครับ subscribe ด้วยนะครับถ้าชอบนะครับอย่าลืมติดตามเราเยอะๆเลยนะครับไปก่อนนะครับวันนี้บ๊ายบาย